สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมายำมะม่วงกุ้งสดนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีพริกเขียวแดง มะนาว แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผงชูรส พริกป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ เราสับแล้วเราก็แช่น้ำแข็งไว้นะคะ เขาจะได้กรอบ นี่ก็จะเป็นกุ้งค่ะ ทำแล้วเราก็แช่น้ำแข็งไว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ มาลงมือยำกันเลยนะคะ จะใช้เครื่องสดทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเอาน้ำปลาลงไปละลาย น้ำตาล น้ำตาลละลายแล้ว เราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆเลย ผงปรุงรส เอ้ยไม่ใช่ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรส ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะมาใส่พริกนะคะ เขียวแดง หอม จากนั้นจะใส่มะม่วงนะคะ มะม่วงนี่ก็แช่น้ำแข็งไว้นะคะ เขาจะได้กรอบๆ จากนั้นก็มาคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ ชิมน้ำยำสักนิดนะคะ ยังไม่เปรี้ยวดีใส่มะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป ใส่มะนาวนี้ก็จะเพิ่มความหอมด้วยนะคะ ความเปรี้ยวในก็ตามต้องการนะคะ จริงๆนี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เขาก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่เพื่อ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะเอากุ้งใส่ลงไปเลยนะคะ ความเผ็ดนะ ถ้าเกิดใครยัง อ่ายังไม่พอใจเรื่องเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกป่นได้นะคะ ชิมอีกทีหนึ่ง พริกป่นนิดนึงนะคะ โคเลโคเลเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาพร้อมตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะ มาพร้อมตักเสิร์ฟนะคะ ดัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำมะม่วงกุ้งสดนะคะ น้ำฉ่ำๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ